สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะ มีเก้าอี้สองตัวแขกรับเชิญพอจะเดากันได้ไหมคะว่าเป็นใคร แขกรับเชิญพิเศษเหมือนเดิมพิเศษทุกคนค่ะ เพราะว่าเราให้เกียรติแขกรับเชิญของเรา แขกรับเชิญพิเศษ เห็นหน้าค่าตากันมาก็หลายคลิปแล้วเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ป๊าป๊านะคะ น้องจูนนั่นเอง วันนี้เราจะพาน้องมาสารภาพบาปอะไรนะคะ อ่ะวันนี้เราจะพาน้องมาสารภาพบาปในสิ่งที่ได้ทำมา แล้วก็ทำให้ที่บ้านของเรากรุ๊ป family ของเราวุ่นวายกันไปอยู่เป็นเดือนๆ มีอะไรจะพูดไหมกับสิ่งที่ขอร้องที่บ้านมาล่าสุด
ก็คือเราอยากได้สิ่งสิ่งหนึ่งแล้วเราก็เลยพยายามแบบโชว์ให้ที่บ้านดูว่าเนี่ยของอันเนี้ยมันดีนะแล้วก็โชว์ให้ดูตลอด
อืมก็ขอของมันดี แล้วก็อยากได้แต่ว่าไม่มีใค่รเห็นด้วยสักคนแล้วก็มีก่ฎมากมายขึ้นมาเพื่อให้ต้องได้ของ
ใช ใช ประมาณนั้น
และสุดท้ายจบด้วยแล้วว่าอะไร
เราก็เลยไปซื้อมาเลยแล้วพอของมันมาถึงเนี่ยยังไงทุกคนก็จะต้องรับมันค่ะ
มัดมือชกค่ะ พูดง่ายๆ สั้นๆ ไม่ต้องว่าความเยอะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะคะ ว่าของอะไรที่ทำให้บ้านเราเนี่ยวุ่นวายกันเป็นเดือนๆนะคะ ก็ตามนี้นะคะ รูปครอบครัวของเรา เจ้านี่คืออะไร เจ้านี่คือหมาตัวใหม่ที่น้องน้องจูนเนี่ยได้ทำการอ้อนวอนที่บ้านขอซื้อนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่บ้านเราเนี่ยก็จะเหลือหมาอยู่แค่หนึ่งตัวคือแฮม เพราะว่าพี่แซมของเราเนี่ยได้จากไปแล้ว ซึ่งวันที่น้องมาขอเนี่ยเป็นช่วงเวลาครบรอบหนึ่งปีที่พี่แซมจากไปพอดีค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับพี่แซมที่สุดเลยนะคะ <laughs> ก็อาจจะเหงาหรือว่าไม่รู้ว่ากลัวแฮมเหงาหรือเปล่า ก็ได้ทำการส่งรูปนี้มาเป็นรูปแรกนะคะ บอกว่าตัวไหนน่ารัก ให้เลือกแค่สองตัว
ใช่
เนื่องจากว่าหมาพันธุ์นี้ที่น้องเลือกเนี่ย มัน
ฮอตฮิตมาก
ฮิตฮิตมากใช่ไหมโดยโดยเฉพาะสีนี้เนี่ยก็คือนึกว่าโกลเด้นค่ะ
ยิ่งสีนี้ด้วย
แต่เขาบอกว่าฮิต เขาก็ส่งมาที่บ้านก็ไม่มีใครเลือกสักคนสุดท้ายน้องก็เลือกอะไรเองก็ไม่รู้วันๆนะคะ ส่งมาหลอกหลอนทุกวันทุกวันอุ้ยนอนนู่นนี่ส่งมาหลอกหลอนหลอกหลอนบอกโอนมัดจำดีไหมนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพหน้าเนี่ยสภาพเนี่ยอื้อหือมันน่ารักไหมเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายเนี่ยอาแจมก็ด้วยความเป็นพี่อาจจะสนิทที่สุดก็คือเขามีอะไรเขาก็จะมาถามแจมก็บอกว่าดูหลายๆฟาร์มไหมเออเราก็ไม่รู้ว่าแบบหน้าตามันขี้เหร่ขนาดนี้โตมาเนี่ยเออความคาดหวังของน้องเนี่ยที่อยากจะได้เนี่ยคือตัวนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ น้องนี่ชื่อโคโค่นะคะ ก็คือเป็นสีเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของน้องคืออยากได้โตมาหน้าอย่างนี้ แต่ตอนเด็กเนี่ยเขาส่งมาหน้าแบบนี้ เราก็แบบเฮ้ยจูนมันจะเหมือนไหมอะดูสภาพด้วย ก็หลอกหลอนหลอกหลอนจนวันหนึ่งเราไปถามน้องว่า เออสุดท้ายหมาเลือกฟาร์มยางอะไรอย่างนี้ น้องบอกอ๋อโอนมัดจำไปแล้วแจมก็อุโอนแล้วหรอนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้พี่ตากล้องเนี่ยขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าน้องส่งรูปมาวิวัฒนาการเป็นยังไงบ้าง ตามที่ให้ดูรูปเมื่อกี้ไปนะคะ ก็มีความไม่รู้ว่าขี้หน้าขี้ตาเนี่ยจะตรงปกโดนย้อมหรือว่าจะนกไหมเหมือนตามคลิปที่แจมนกมาตลอดค่ะ ก็ไม่รู้ว่าสำหรับหมาเนี่ยจะนกไหม แต่ก็เชิญดูด้านล่างได้เลยค่ะ ตั้งแต่ที่อัดมาตั้งแต่ต้นนะคะ มันก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆกับไอตัวนี้ ตอนนี้นะคะก็ทำการหยิบขึ้นมาแนะนำตัวกับแขกรับเชิญสมาชิกคนใหม่ของบ้าน TKF ของเรากันสักหน่อยค่ะ อ่ะ มา นั่งข้างบนมา น้องมานั่งข้างบน อ่า สวัสดีก่อน อ่านั่งนั่งนั่ง อันนี้นะคะก็เป็นสมาชิกคนใหม่ของบ้าน TKF ของเราค่ะ น้องชื่อชีสค่ะ รู้เลยว่าเป็นคนขี้หิวนะคะ ก็ตัวตัวตัวเดิมชื่อแฮมใช่ไหมคะ อันนี้ชื่อชีส เราก็เห็นน้องสีครีมครีมก็เลยตั้งให้มันคล้องจองกัน ชีสเป็นหมาพันธุ์อะไรจนทำไมถึงเลือกพันธุ์นี้
ก็เป็นหมาพันธุ์ดัชชุนไซมินินะคะ
เป็นมิ miniature Dachshund
ใช่
ขนยาว เพราะว่าดัชชุนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมีดัชชุนทั้งขนสั้นแบบนี้ แล้วก็ขนยาวแบบนี้ ซึ่งอันนี้เป็นพันธุ์ขนยาวแล้วทำไมถึงเอาสีนี้
เพราะว่ามันเหมือนโกลเด้นดีค่ะมันไม่ค่อยเหมือนดัชชุน <laughs> เหมือนโกลเด้น
ไม่เหมือนดัชชุนเหมือนโกลเด้น แล้วทำไมเธอไม่เลี้ยงโกลเด้นไป
เพราะว่ามันอาจจะตัวใหญ่เกินไปอะค่ะ
อาจจะตัวใหญ่แต่อันนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยนะ ดูมัน ก็น้องนะคะเลือกพันธุ์ miniature Dachshund ขนยาวสีครีมมา และก็พันธุ์นี้เนี่ยก็คือเราอะยอมให้น้องซื้อเพราะว่าอยากให้มันตัวเล็กเหมาะที่จะไปไหนกับแฮมได้ เพราะว่าสมัยก่อนที่มีพี่แซมเนี่ยก็คือค่อนข้างสงสารพี่แซมไม่ได้สงสารแฮมนะคะ เนื่องจากแฮมเนี่ยได้ออกไปเที่ยวบ่อยมาก แต่พี่แซมเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนอกจากไปว่ายน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ซื้อมินิและเพราะว่า miniature Dachshund เนี่ยถ้าดูในตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือน้ำหนักของน้องเนี่ยจะอยู่ที่maximum เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า โลเท่านั้น ซึ่งวันที่เจ้าชีสเนี่ยมาวันแรกเนี่ยน้องเนี่ยน้ำหนักกี่โลนะ
สามโล
สามโล
อายุยังไม่ถึงสามเดือน
ยังไม่ถึงสามเดือนหนักสามโลแล้วค่ะ แล้วก็ทั้งคอกเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูรูปไปเนี่ยมีอยู่ห้าตัวใช่ไหมเขาว่าไอ้ตัวเนี้ยหนักที่สุด
ใช่ค่ะ
ซนไหม
น่าจะซนที่สุดเลยค่ะแต่ว่า
น่าจะซนที่สุดด้วย
เจ้าของฟาร์มไม่เคยบอกเลยค่ะว่าซนที่สุด
ใช่ค่ะ เพราะเขากลัวเราจะผวาวิตกกังวลใดๆค่ะ ก็เดี๋ยวเราพาพี่แฮมมารู้จักน้องชีสกันหน่อยป้าหยิบแฮมให้หน่อย อ่ะ แล้วป้าก็เดินเข้ากล้องมาด้วยเลย <laughs> real time จริงๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาเนี่ยสนิทกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแฮมเนี่ยชอบอยากจะสนิทกับเขาด้วยหรือเปล่าเห็นไหมคะ พอพูดคำว่าแฮม เนี่ยเขาก็จะมองมองแฮมมาแล้ว มองโอ้โห พี่แฮม อืม อ่า พี่แฮม ก็จริงๆแล้วสองตัวนี้เนี่ยให้ดูหน้านะคะ ก็คือไม่ได้ถูกกันสักเท่าไหร่
หมาเลว
ตามนั้นแหละค่ะ ดูด้วย อย่าแกล้งพี่แฮม ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับหมาตัวใหม่ของเราก็คือพันธุ์มินิเจอร์ดัชชุนสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นน้องชายของพี่แฮมนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นแฮมชีสนั่นเองนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะติดตามน้องในคลิปต่อๆไปเนี่ย หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรเนี่ย ให้น้องสองคนเนี่ยทำคอนเทนต์ให้พี่ๆดูนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยด้านล่างเออคอมเมนต์ YouTube ได้เลยนะคะ ว่าอยากให้แฮมกับชีสเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวแจมกับจูนเนี่ยจะจัดให้เลยนะคะสำหรับคอนเทนต์หมาก็ยังไงแล้วเนี่ยชีสรู้ไหมพี่แฮมเป็นพี่ชีสกี่ปี พี่แฮมเนี่ยอยู่ที่อายุประมาณ
สาม
สามถึงสี่ ขวบส่วนน้องชีสตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
สี่เดือน
สามถึงสี่ เดือนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างแก่กว่าเยอะ แต่ว่าแฮมเนี่ยน้ำหนักของเขาแค่ สองจุดสาม โลเท่านั้น แต่เจ้าชีสเนี่ยตอนนี้ปาไปแจมว่านะคะ ตอนมามัน สาม โล ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีจะสี่โล สามครึ่งก็ได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะถ่ายรูปด้วยกันหน่อย ลาพี่ๆก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ อยากตามเพจของแฮมกับชีสนะคะ ตอนนี้เนี่ย เพิ่งเปิด ไอ จี มาได้แล้ว ไอ จี ก็โดนคนรัสเซียแฮ็กไปแล้วเมื่อเช้าเอามาโพสต์วิดีโออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่พยายามกู้คืนอยู่เดี๋ยวจะทิ้งเออเป็นเพจไว้ให้นะคะ แต่ถ้าไม่ทิ้งเพจเก่าให้ ถ้ามันกู้ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งเพจใหม่ขึ้นไว้ให้เลย ก็
จริง
ดูนะคะว่าไม่รู้สงสารชีสหรือสงสารแฮมหรือสงสารใครหรือสงสารที่บ้านหรือสงสารคุณแม่นะ นะคะ ก็บีเดเจอร์ดัชชุนดื้อมาค่ะ ใครจะเลี้ยงแนะนำคิดดีๆ ใช่ไหมแฮม คิดดีๆเนาะแฮมก็โดนแกล้งทุกวันเลยนะคะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวจะทิ้งท้ายเป็นภาพเออน่ารักน่ารักระหว่างแฮมกับชีสไว้ให้ดูตอนจบนะคะ ยังไงคลิปนี้แจมกับจูนต้องขอตัวลาไปก่อนแฮมกับชีสเช่นกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ